อ่ะวันนี้ได้เปิดรับรู้แล้ว ว่าบารมีเรามีองค์เทพอยู่จริงๆเราห่างหายไปนานแล้วเป็นยังไงบ้างลูกวันนี้
ก็สบายใจค่ะ
โล่งไหม
โล่งค่ะ
จากที่อาจารย์แม่ปลดล็อกให้พระมารดาปลดล็อกให้เบาไหม
เบาค่ะ
และได้เปิดบารมีด้วยโล่งไหม
โล่ง
อะไรที่มันหนักๆอยู่ในใจมันเหมือนโดนปลดปล่อยไหม
จ้ะ
เป็นยังไงเนี่ยบอก
มันโล่งบอกไปไม่ถูกค่ะ ตัวเบาหวิวเลยค่ะ
เหรออาการที่เราแบบว่าเบื่อแล้วก็แบบน้อยใจอะไรเงี้ยหายไหม เบาขึ้นไหม
ก็เบาขึ้นค่ะแม่พยายามที่จะไม่คิดกลับไปอีก
ใช่ไหม ไม่คิดแล้วนะเออพอที่อาจารย์แม่พูดพระมารดาพูดเนี่ย รู้สึกเราได้เข้าใจมากขึ้น
เข้าใจค่ะ
ว่ามันทำให้เราลงมีแต่จมลงแล้วเราก็จมอยู่กับความทุกข์จริงใช่ไหม
จ้ะ
และจากการเปิดบารมีเนี่ยวันนี้เป็นยังไงเป็นวิทยาทานอ่ะ
ดีจ้ะ ดีมากเลย เหมือนว่าลูกได้สัมผัสกับท่านจริง
ตัวชาไหมมีอาการยังไงไหม
ๆ ถามว่าตัวมันเบาอะแม่
ไม่ชาไม่ช็อตมือแต่เบาโล่งแต่ลืมตาไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่จ้ะ ใช่ ใช่ หนูยังแปลกใจเลยว่าลืมตาไม่ขึ้น
<laughs> ลืมตาไม่ได้แต่ตอนพอกรี๊ดออกไปเนี่ยมันโล่งไหมโล่งแต่ท่านอยากจะ
โล่งค่ะ พยายามที่ท่านจะอยาก
พูด จะพูด
จะออกให้ได้ครับ
อ่า
มัน
แต่ยังไม่พูดแต่ยังอั้นอยู่ต้องกลับไปปฏิบัติก่อนแล้วเดี๋ยวมาหาแม่อีกครั้งหนึ่งหลังปีใหม่ก็ได้นะ
อั้นอยู่เลย จ้ะ
ได้ไหม
ได้
นะแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดที่พระมารดาบอกว่าลูกต้องกลับมาทำหน้าที่กลับมาบูชา คิดว่าอยากทำพิธีหรือว่าอะไรไหมถวายให้ท่านนะ
ลูกก็ทำที่บ้านก็
อืม
วันสองวันลูกก็ทำที
อ่า
ลูกก็คิดเองทำเอง
อืม
บางทีลูกเอาคลิปแม่มาดู
อ่า
ก็เป็นที่ว่าเป็นบุญที่ว่าเป็นของแม่ เราก็เอาแม่เป็นที่ตั้งใช่ค่ะ
อ่า เป็นแบบอย่าง แล้วก็ทำตามปฏิบัติอย่างเงี้ยเหรอ
ลูกก็ทำตามปฏิบัติตลอด
เหรอโอสาธุนะ
ลูกไม่เคยผิดพลาดเป็นกำยงกำยาน ลูกก็ถวายให้แม่
เออ ก็ขอให้ทำต่อไปแล้วก็ให้รู้ว่าท่านอยู่กับเราจริงๆแล้ว
เมื่อเดือนที่แล้วลูกก็ใส่ชุดสาลีสีบานเย็นที่ลูกไป
เหรอไปงานนวราตรี
ใช่ งานของพ่อตากสินมหาราช
เหรอ อ๋อแล้วได้ไปงานนวราตรีไหม
เพราะลูก ไม่ได้ไป
เหรออ๋อ
แกไม่พาหนูไป
แต่
หนูอยากไปหาแม่ เขาไม่พาลูกไป
เออไม่เป็นไรก็ได้มาที่นี่
หนูตามคลิปแม่ตอนที่แม่ไป
นวราตรี
ใช่ค่ะได้กอดคนนู้นกอดคนนี้หนู
เสียดายเลยนะ <laughs> วันนี้เราได้มาที่นี่นะ
ถามว่าหนูดีใจไหมดีใจค่ะ
อืม
เพราะว่าลูกก็ถามตรงๆนะ ที่ลูกไม่ได้ก้าวก่าย พ่อหรือแม่ ลูกอยากมีทั้งพ่อทั้งแม่
อืม อืม
เพราะลูกได้พ่อตากสินมหาราช อุ้มลูกตั้งแต่ 13 ปี
อืม อืม
ลูกก็บอกตรงๆว่าท่านอุ้มลูกมาลูกก็ไม่เคยลืมพระคุณของท่าน
เออ เออ เออสาธุเลย
ของร่างท่านลูกก็ไม่ลืม
อืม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 
ใครจะลืมลูกไม่ลืมลูกไปทุกปี
ใช่ใช่โอ้ดีแล้วดีแล้วที่แบบว่า
แล้วลูกก็เลยตั้งจิตอธิษฐาน ลูกอยากมีพ่อมีแม่ครบบริบูรณ์เหมือนคนอื่น
อืม อ๋ออันนั้นมีพ่อแล้วคุณพ่อตากสินแล้วอันนี้มันมีแม่ก็ที่ที่นี่
หนูดีใจมาก หนูบอกตรงๆหนูดีใจ
<laughs> นะ เออสาธุในศรัทธานะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็วันนี้ได้มีพลังกลับไปไหมได้พลังไหม
ได้
คำถามมีคำถามอะไรอีกไหมที่ค้างคาใจ
ลูกอยากถามคำเดียวว่า
เออ
ลูกอยากได้ที่ที่ร้อยเอ็ดแม่ก็เฒ่าแล้วเพราะลูกเป็นห่วง
อืมอืม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรยากเลยต่อจากนี้ลูกจะทำอะไรก็สำเร็จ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 เลย
ลูกอยาก
ทำได้ทำได้แล้วก็ขอให้รักกันกับแฟนนะดูแลกันเขาก็เป็นคนจิตใจดีเราก็เป็นคนจิตใจดีจริงๆเป็นคนที่แบบดูเหมือนแรงแต่ไม่ใช่เลยเป็นคน
จ้ะ
ชอบช่วยคนนะเนาะ
โดนเขาหักหลังตลอด
เออหักหลังตลอดนะแล้วอย่าลืมนะเดี๋ยวหลังปีใหม่มา